ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง การทรงเรียกให้ใช้ความเชื่อของคุณ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง พี่น้องคะ ในลูกาบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า พระเยซูเจ้าและสาวกของพระองค์ได้แล่นเรือข้ามทะเลสาบ เมื่อเกิดพายุรุนแรงขึ้น ทำให้เรือเต็มไปด้วยน้ำ สาวกทั้งหลายต่างก็กลัวและปลุกพระเยซูให้ตื่นขึ้น โดยกล่าวว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์ พวกเราจะพินาศแล้ว จากนั้นพระเยซูทรงลุกขึ้น ขนาบลมและน้ำที่โหมกระหน่ำ พายุก็สงบลงทันที ทำให้เกิดความสงบที่ยิ่งใหญ่ นั่นเป็นการสำแดงถึงสิทธิอำนาจของพระเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นพระคัมภีร์กล่าวว่า เขาก็กลัวและอัศจรรย์ใจพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครนะ ถึงสั่งลมกับน้ำได้ และมันก็เชื่อฟังท่าน ลูกาบทที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบห้า สิ่งสำคัญคือ หลังจากขนาบลมและคลื่นแล้ว พระเยซูจึงหันไปหาสาวกของพระองค์ และถามว่า ความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ไหน คำพูดนี้บอกอะไรได้หลายอย่าง พระองค์กำลังตรัสว่า เจ้าสามารถทำเองได้ โดยการถามว่า ความเชื่อของเจ้าอยู่ที่ไหน พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยว่า สิ่งที่พวกเขาต้องการตลอดมาคือความเชื่อ พระองค์ทรงสำแดงให้เห็นว่า ด้วยความเชื่อ แม้แต่พลังแห่งธรรมชาติ ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา พระองค์ทรงคาดหวังให้สาวกของพระองค์รู้ว่า ความเชื่อของพวกเขาสามารถจัดการกับสถานการณ์นั้นได้ ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ บอกเราว่า บรรพบุรุษของเราทำอะไรผ่านทางความเชื่อ พวกเขาพิชิตอาณาจักรต่างๆ ปกครองด้วยความเที่ยงธรรม ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้ ได้ปิดปากสิงโต ได้ดับไฟที่ไหม้อย่างรุนแรง ได้พ้นจากคมดาบ ได้เปลี่ยนจากคนอ่อนแอมาเป็นคนเข้มแข็ง มีกำลังมากในการสงคราม ได้ตีกองทัพของประเทศอื่นๆ แตกพ่ายไป พี่น้องคะ เราสามารถทำเช่นเดียวกัน และมากกว่านั้นในสมัยของเราได้ เพราะเรามีวิญญาณแห่งความเชื่อเดียวกัน สองโครินธ์บทที่สี่ข้อที่สิบสาม ความเชื่อของเราเป็นจริง มีแก่นสาร มีฤทธิ์อำนาจ และสิ่งที่งดงามก็คือ คริสเตียนทุกคนมีความเชื่อ เราทุกคนมีขนาดความเชื่อเดียวกัน โรมบทที่สิบสองข้อที่สาม และด้วยความเชื่อของคุณ คุณสามารถทำสิ่งใดก็ได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งใดก็ได้ พลังแห่งธรรมชาติ นรก และโลกนี้อยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ พี่น้องคะ จงเปิดใช้งานความเชื่อของคุณตั้งแต่ตอนนี้ และจงพูดกับพายุ แล้วความสงบจะเกิดขึ้น จงพูดกับร่างกายของคุณ เลือดของคุณ กระดูกของคุณ หัวใจและไตของคุณ จงพูดกับงานของคุณ การเงินของคุณ และธุรกิจของคุณ จงพูดและเป่าประกาศความสมบูรณ์แบบในสุขภาพของคุณ บ้านของคุณ ครอบครัว ที่ทำงาน และธุรกิจของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ความเชื่อของข้าพระองค์ยึดมั่นในพระคำของพระองค์ และมันก่อให้เกิดผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม แม้กระทั่งตอนนี้ ข้าพระองค์เดินในสุขภาพ ความแข็งแกร่ง ความเจริญรุ่งเรือง และชัยชนะที่ไม่สิ้นสุด ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์